Up on the mountain, I see down below. It's easy to lose yourself, I know. Can't hear what you're
เรามาต่อกับ EP สอง กันนะผม ตอนนี้เราก็ได้หาตี้ลงนะผม เพื่อที่จะไปฟาร์ม Infinite Mode นั่นเองนะผม ซึ่งก็ตอนนี้ก็มีหลายคนนะผมที่เขาจะพยายามพาผมไปลงนั่นเองนะผม ซึ่งตอนนี้ผมก็พิมพ์บอกไปเรื่อยๆนะผม คุยเหมือนปกติเลยนะผม เหมือนเหมือน EP ที่แล้วเลยนะผม เป็นวัยรุ่นอ่าขอลงด้วยนั่นเองนะผม ตอนนี้ก็ได้ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูใน map กันเลยนะผม ตอนนี้มาถึงนะผมเราก็จะตั้งนารูโตะก่อนเลยนะผม ตอนนี้ก็หันดูนะผม แล้วก็เราจะเล่นเป็นโหมดง่ายนั่นเองนะผม เพราะว่าเพื่อนๆเขาก็เหมือนกับแบบว่าจะแบกผมไปด้วยนั่นเองนะผม ตอนนี้ผมก็เหมือนเดิมนะผม step วัยรุ่นขอ buff นะผม แต่ก็ไม่มีคนพาเหมือนเดิมนะผม ตอนนี้ก็พิมพ์เสร็จแล้วผมก็จะเตรียมตั้งนารูโตะนะผม ตอนนี้ wave มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผม ตอนนี้อยู่ wave สิบนั่นเองนะผม ตอนนี้ก็พยายามอัพนารูโตะได้ประมาณ สาม ตัวแล้วนะผม max นั่นเองนะผม ตอนนี้ก็ตัวที่สี่กำลังขึ้นนะผม ตอนนี้คือเขาก็วางจีนอตแล้วผมก็เริ่มจะไม่มี damage แล้ว เพราะว่าจีนอตนั้นเป็นตัวระยะไกล แล้วก็ตีโจมตีแค่หนึ่งวิ แล้วก็เราเล่นในโหมดง่ายด้วย มอนก็เลยวิ่งผ่านมาไม่ถึงวงของนารูโตะนั่นเองนะผม ตอนนี้นะผมเราอยู่ wave ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนั่นเองนะผม ตอนนี้เขาก็เริ่มเพื่อนๆก็เริ่มตั้งตัวของโกคูหรือว่าตัวอะไรต่างๆนะผม ตอนนี้ผมก็วิ่งเล่นนะผม เพราะว่าผมนั้นได้อ่าอัพนารูโตะครบแล้ว แล้วก็ตอนนี้พยายามจะอัพโกคูไปเรื่อยๆนั่นเองนะผม เพื่อที่จะได้ damage ให้ได้เยอะมากที่สุดนะผม แต่เสียดายนะผมเราไม่มี buff เออร์วินนั่นเองนะผม จะทำให้ผมนั้นไม่มี damage สักเท่าไหร่นะผม โอ้โหดูนั่นสินั่นมันนารูโตะหกดาวนั่นเองนะผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ปิดเอฟเฟกต์ละ เพราะว่านารูโตะลงมามันก็ lag นะผม และส่วนของโกคูของเรานั้นก็เริ่มเยอะแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือเรานั้นจริงๆมันก็ตันแล้วนะผม แล้วก็วางครบหมดแล้วนะผม ที่เหลือเราก็รอแค่ damage นะผม แต่จริงๆก็คงไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้คือผมน่าจะได้ wave หลังๆนั่นเอง เพราะว่ามีโคนันกับนารูโตะนั่นเองนะผม ที่จะทำให้มอนนั้นไม่ได้หลุดมานะผม ก็เลยแบบว่า damage อาจจะได้ไม่เยอะนั่นเองนะผมสำหรับตานี้เนาะ เราข้ามมาที่ wave สี่สิบห้านะผม ตอนนี้เราก็มอนก็เริ่มจะหลุดมามากขึ้นนั่นเองนะผม ตอนนี้ก็ดูดิ ตัวแอร์ unit แอร์มันก็กำลังบินมานะผม ก็จะน่าจะเป็นซากุระนะผม ตอนนี้ก็บินว่อนเลยนะผม บินแล้วนะผม แต่ว่าไม่เป็นไรนะผม เพราะว่ามีโกคูนั่นเองนะผม ตอนนี้ก็คือก็นารูโตะเริ่มตีนะผม แล้วก็มอนเริ่มหลุดละ ตอนนี้ ตอนนี้ wave ที่ ห้าสิบห้า นั่นเองนะผม ตอนนี้ก็มอนเริ่มหลุดละ ตอนนี้ก็ตัวแช่แข็งของโทโรกิก็ยื้อ ยื้อ wave ให้ผมตีไปเรื่อยๆนะผม ตอนนี้ก็ พยายามยื้อ ผมว่าน่าจะจบอีกไม่นานแล้วล่ะ ตอนนี้สำหรับตานี้นะผม ตอนนี้เราอยู่ที่ wave หกสิบเอ็ด นั่นเองนะผม ตอนนี้ก็ ตัวแอร์ก็ตอนนี้เราไม่ไหวแล้วผม แล้วก็ damage ผมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะผม ก็ตัวแอร์ตอนนี้ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม แล้วก็แพ้นะผมสำหรับ อ่าตานี้นั่นเองนะผม และผมก็มาที่ตู้สุ่มนะผม และเพื่อจะดูตัวนะผม ก็จะเห็นว่ามีนารูโตะนั่นเองนะผม แต่จริงๆผมไม่ได้เล็งนารูโตะเลยนะผม ผมเล็งไปส่วนของโกเทนนั่นเองนะผม ตอนนี้ผมก็มารับ quest damage แล้วก็ quest ของอ่า พวกเวลอะไรพวกนี้นะผม เพื่อจะเอา gem ให้ได้เยอะที่สุดนะผม นี่ก็ ก็รับให้หมดนะผมสำหรับอันนี้นะผม แล้วก็ตัว เอ็กซ์ พี เราก็มีเยอะด้วยนะผม ตอนนี้ผมก็เข้าไปสุ่มตู้ของนารูโตะนั่นเองนะผม แล้วก็สุ่มมานะผมหนึ่งครั้งนะผม เราก็ได้ตัว ที่จริงๆครั้งนี้ผมอยากได้เป็นตัวของอ่าโกเทนนั่นเองนะผม เพราะว่าโกเทนนั้น damage ก็ เยอะนะผม แล้วก็ มันก็ได้นะผม แล้วก็ เราก็ได้มานะผม โกเทนตัวหนึ่ง แล้วก็ได้นารูโตะมาตัวหนึ่งด้วยผม เออ ก็ดีเหมือนกันนะผม แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยทำนารูโตะ อ่า หกดาวกันเลยนะผม เดี๋ยวน่าจะไม่ใช่ อี พี นี้นะผมว่า และดูเหมือนว่าผมจะโดนหลอกให้เข้ามาคนเดียวนั่นเองนะผมสำหรับ Infinix นะผม โอ้ยโคตรแย่เลยดูดิคนเราอ่ะเขาแบบว่าทิ้งผมมาดูผมก็เลยออกจากเกมนะผมเพื่อไปหาตี้ใหม่นั่นเองนะผม ตอนนี้เราก็ได้ตี้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะผม แล้วก็ผมก็ได้นะได้วางนารูโตะ ซึ่งผมเห็น damage นารูโตะห้าดาว แล้วผมรู้สึกท้อแท้มากเลยก็ดู ดูดิ ก็ damage แค่สี่สิบอ่ะ ก็เลยแบบอืมท้อพอสมควรนะผม ก็ผมใช้เวลากับการลง wave หรือว่าลงดันอันเนี้ยก็ใช้เวลานานมากนะผม ตอนนี้นะผมเราอยู่ที่ wave สามสิบหกนั่นเองนะผม ผมก็พยายามวางตัวไปเรื่อยๆนะผม ก็ ผมก็ลอง test ไปเรื่อยๆนะผม หลายๆตัวก็ damage ดีนะผม แต่นารูโตะนี่ผมรู้สึกท้อแท้นะผม แต่ก็ผมก็ลืมพาโกเทนมาด้วยนั่นเองนะผม โคตรเสียดายอ่ะ ตอนนี้นะผมเราก็ใกล้จะแพ้กับ wave นี้นะแล้วนั่นเองนะผม ซึ่งตอนนี้ก็มอนหลุดเยอะมากนะผม damage ผมอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นนั่นเองนะผม ก็ดูเหมือนก็จะเยอะกว่าเก่า ประมาณนึงนะผม นี่ก็ ชนเป็นที่เรียบร้อยนะผม แต่ก็ยังไม่พังนะผม ตอนนี้ก็รออีกตัวนึงเข้าไปก็น่าจะ แพ้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะผม ซึ่งนะครับผมตานี้จะเป็นตาสุดท้ายของ Infinite Mode นั่นเองนะผม ตอนนี้ก็พลังแบบว่าจะวางแบบผมวางโกคู เอ้ยไม่ใช่โกเทนดิ เออ เป็นตัวของโกโกเทนนะผม แล้วก็ผมก็วางไปเรื่อยๆ จนถึง wave ที่ สี่สิบห้านะผม รู้สึกว่าผมนั้นจะไม่ไหวแล้ว แล้วก็แบบว่า damage ผมก็อยู่ที่ แปดแสน ก็เยอะกว่าเดิมเยอะมากนะผม เมื่อผมพาโกเทนมานั่นเองนะผม ก็ตอนนี้ก็น่าจะแพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับตัวแอร์นะผม นี่ ก็บึ้มบ้านไปเลยอะไรแบบเนี้ย อืม ดูดิ ชนละ พังนะผม ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะผม วันนี้บ๊ายบายนะผม
It's like I'm falling away from everything I love. Holding out to something I'll never 'Cause I'm drowning, fading in the